Gadget มาใหม่เพื่อนๆ ทั้งสวยทั้งเท่ไม่เหมือนใคร อยากรู้มันคืออะไรตามไปดูเลย แต่ก่อนจะไปดูรบกวนเพื่อนๆ กดใจเม้นแชร์ ให้กับช่อง เค แอล Goose แล้วอย่าลืมกดปุ่ม save ใต้ปุ่มคอมเมนต์เพื่อดูคลิปนี้จบแล้วและอยากจะได้ gadget นี้ในภายหลังจะได้ไม่ต้องตามหาคลิปนี้กันอีกให้ยุ่งยาก โอเค กดปุ่ม save ไว้แล้วใช่ไหมครับเพื่อนๆ คราวนี้เรามาดูเลยว่า gadget นี้คืออะไร และนี่ก็คือหูฟังบลูทูธที่ใช้ดูหนังเล่นเกมฟังเพลง คุยโทรศัพท์ ผ่านระบบบลูทูธหรือก็คือหูฟังแบบไร้สายนั่นเอง เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน แค่เห็นรูปร่างและความเท่ความสวยงาม ก็อย่าเพิ่งตัดสินใจซื้อ มาฟังรายละเอียดของหูฟังตัวนี้ต่อครับ ตัวที่เก็บหูฟังนี้ก็เป็นตัวแบตเตอรี่เอาไว้ชาร์จหูฟังไปในตัวด้วยนะครับเพื่อนๆ และเจ้าตัวหูฟังนี้ก็สามารถใช้ในการฟังเพลงประมาณเกือบ ห้า ชั่วโมง เอาไว้สนทนาอีกประมาณ สามจุดห้า ชั่วโมง หรือสามารถ standby ได้อีกประมาณ เก้าสิบ ชั่วโมง ฟังแล้วเป็นไงบ้างครับเพื่อนๆ ถ้าชอบอยากจะซื้อให้เป็นของขวัญให้กับคนที่เรารัก หรือในเทศกาลสำคัญไม่ว่าจะเป็นคริสต์มาสปีใหม่ Happy Birthday หรือ Congratulation ให้กับใครก็ตาม สามารถกดสั่งซื้อที่ตะกร้าเหลืองด้านล่างเลยนะครับ รีบหน่อยนะครับ สินค้ามีจำนวนจำกัด และช่วงนี้ใกล้เทศกาลสำคัญ มีแต่คนอยากได้เป็นของขวัญเป็นจำนวนมาก อาจทำให้ท่านพลาด gadget สวยๆ ดีๆ เท่ๆ ที่ไว้เป็นของขวัญสำหรับตัวคุณเองหรือคนที่คุณรัก